รองเท้าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเรา Reenactor นะครับ และในที่นี้ก็คือรองเท้าทหารญี่ปุ่นที่เรียกกันว่ารองเท้าโชวะ ห้า นี่เป็นรองเท้าคู่ใหม่เอี่ยม ซึ่งมันดูใหม่เกินไปครับ ส่วนนี่ ไอ้เน่า รองเท้าทหารญี่ปุ่นคู่เก่าผม ผ่านการลงน้ำมันมามากกว่า สิบ ครั้ง อนาคตผมจะลงให้มันกลายเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนดีกว่า สิ่งที่ผมใช้ได้แก่ mink oil แปรงสีฟันสำหรับทา mink oil ลงไป ที่จริงจะใช้ผ้าก็ได้ แต่ผมต้องการให้น้ำมันมันเข้าไปทุกซอกทุกมุมครับ และอย่างสุดท้ายไดร์เป่าผมครับ เริ่มแรกทำการเป่าลมร้อนใส่รองเท้าจนกว่าหนังจะอุ่น แล้วทีนี้ก็เริ่มลุย mink oil กันได้เลย ทำการลงน้ำมันให้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็ลงทุกส่วนที่เป็นหนัง รวมถึงพื้นรองเท้าที่เป็นหนังด้วย ทาดา นี่คือสีเปรียบเทียบระหว่างคู่ที่ลงกับยังไม่ได้ลงครับ ส่วนนี้ก็พื้นรองเท้า และเมื่อหลังจากเสร็จเรียบร้อย ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ลองเอามาเทียบกับไอ้เน่าดู เป็นไง โอเค อย่าลืมดูแลหนังกันนะครับ